โอ้ดีใจมากเลยค่ะ ดีใจกับคนไทยที่นี่ทุกคนด้วยค่ะ ที่ต่อสู้กันมาหลายปีที่อยากจะได้โบสถ์ตรงนี้ดีใจมากเลยค่ะปลื้มปลื้มใจมากๆ ทุกคนที่ที่ได้ช่วยกันที่ทำกันร่วมมือกันมาทำงานกันมาตลอด ดีใจกับทุกคนด้วยที่มีพระสงฆ์ท่านได้มาโปรดที่นี่ ท่านก็มาทำให้สิ่งดีๆขึ้นเยอะที่เนี่ย ดีใจ เป็นความฝันของทุกคนแหละ อยากจะมีโบสถ์ได้ทำสิ่งดีๆ
นะคะ ดีนะ หนูว่าเป็นสิ่งที่คนไทยที่เนี่ยโชคดี
โชคดีมาก
ในหลาย ๆ ประเทศเขาก็ไม่มีกัน แล้วก็เป็นไปได้ยาก
ใช่ มันเป็นอะไรที่ยาก เป็นอะไรที่ที่ยากมาก ท่านก็สู้ ท่านก็ต่อสู้มาตั้ง ปีนี้ปีที่แปดที่เก้าแล้วมั้ง การการทำงานของท่านอ่ะ ท่านก็สู้สุดๆ เราก็ทุกคนก็ร่วมมือร่วมใจกัน รวมกันแล้วเราก็แกร่งแล้วเราก็อยู่ได้ เราก็แข็งแรงช่วยกัน
สาธุค่ะ
ใช่ ใช่ ทุกคนเนี่ยช่วยกันคนละไม้ละมือ แม้แต่ช่างภาพนี่ก็เต็มร้อย <chuckles>
ใครเนาะ
ใช่ คุณก็เต็มร้อยนะ งานไหนงานนั้นไปกัน เกินร้อย เต็มร้อย <chuckles>
หนูให้ล้านหนึ่งเลยค่ะ
ใช่ เอาเลยได้
ทุ่มหมดตัวแล้ว
ทำกันแบบเปิดจริง ๆ นะ ทุ่มกันหมดตัวจริงๆยอมกันทำกัน
ค่ะ หนูว่าในชีวิตอะได้มาสัมผัสอย่างเงี้ย มันเป็นอะไรที่เป็นสิริมงคล แล้วก็หาที่ไหนไม่ได้อะค่ะเป็นโอกาสที่ดี
ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้จะได้มาช่วยท่านทำอยู่ตรงนี้นะ ไม่เคยคิดเลยเมื่อก่อน ชีวิตใช้กันอีกแบบหนึ่งพอมาท่านมาที่เนี่ยปั๊บทุกอย่างเปลี่ยนไปหมด
ท่านมาช่วยเราไม่ใช่ว่าท่านช่วย
ท่านมาโปรดพวกเรา ท่านมาโปรดจริงๆ
ท่านมาช่วย
เมื่อก่อนที่นี่ไม่มีที่ยึดเหนี่ยวนะ ติดการพนันติดเหล้าติดทุกอย่าง ชีวิตไม่มีที่พึ่ง พอท่านมาปุ๊บ มาโปรดพวกเราที่นี่ชีวิตเปลี่ยนไปเลย เปลี่ยนจาก เปลี่ยนมามียึดในในการสร้างฐานในใจให้รู้จัก รู้จักสร้างสิ่งดีๆอ่ะให้กับตัวเอง แล้วก็เผื่อแผ่ไปถึงทุกคนที่ไม่มีที่ยึดเหนี่ยว ท่านมาเป็นที่พึ่งของของทุกคนที่นี่นะสำหรับสำหรับเรานะที่คิดนะสำหรับพี่อะพี่ปลื้มมากกับสิ่งเนี้ย เพราะว่า
ถามก็ดูมันทันหรือเปล่า
เมื่อก่อนไม่นั่นพอพอพอท่านมาปุ๊บ
เพราะว่านู่นช่างอยู่ตรง
ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมด แล้วก็ดีขึ้นดีขึ้น